และต่อมาหลังจากการสิ้นพระชนของโมเชผู้รับใช้ของยาฮูอายาฮูอาได้ตรัสกับยาฮูชาบุตรชายของนูนผู้ช่วยของโมเชว่า โมเช ผู้รับใช้ของเราได้สิ้นพระชนแล้ว ดังนั้นบัดนี้จงลุกขึ้นข้ามแม่น้ำยาเดนนี้ไปทั้งเจ้าและประชาชนทั้งหมดนี้ไปยังแผ่นดินที่เรากำลังให้แก่พวกเขาแก่บุตรของอิสราเอล ทุกสถานที่ที่ฝ่าเท้าของเจ้าเหยียบย่ำเราได้ให้แก่เจ้าแล้ว ดังที่เราได้ตรัสกับโมเช จากถิ่นทุรกันดารและเลบานอนนี้ไปจนถึงแม่น้ำใหญ่แม่น้ำยูเฟรติสทั้งแผ่นดินของชาวชาวฮิตไทต์และไปจนถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันตกนั่นคือเขตแดนของเจ้า ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของเจ้าเหมือนที่เราอยู่กับโมเชเราก็อยู่กับเจ้าเช่นกันเราจะไม่ทิ้งเจ้าหรือละทิ้งเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเพราะเจ้าจะให้ประชาชนนี้ได้รับมรดกแผ่นดินที่เราได้ปฏิญาณกับบรรพบุรุษของพวกเขาว่าจะให้แก่พวกเขา เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญมากเพื่อรักษาและกระทำตามโตราทั้งหมดที่โมเชผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าอย่าหันเหไปทางขวาหรือซ้ายเพื่อเจ้าจะได้ประพฤติอย่างฉลาดไปทุกหนทางที่เจ้าไป อย่าให้หนังสือโตรานี้จากไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจงใคร่ครวญในนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้รักษาและกระทำตามทุกสิ่งที่เขียนไว้ในนั้นเพราะเมื่อนั้นเจ้าจะทำให้ทางของเจ้าเจริญรุ่งเรืองและประพฤติอย่างฉลาด เราไม่ได้บัญชาเจ้าหรือจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวและอย่าท้อใจเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าอยู่กับเจ้าทุกหนทุกแห่งที่เจ้าไป และยาฮูชาได้บัญชาแก่นายทหารของประชาชนว่า จงผ่านไปท่ามกลางค่ายและบัญชาประชาชนว่าจงเตรียมอาหารไว้สำหรับตัวเจ้าเองเพราะภายในสามวันเจ้าจะข้ามยาเดนนี้ไปเข้าครอบครองแผ่นดินซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานให้เจ้าครอบครอง และยาฮูชาได้กล่าวแก่คนรูเบนและคนกาดและครึ่งตระกูลของเมนาเชว่า จงจำคำที่โมเชผู้รับใช้ของยาฮูอาได้บัญชาเจ้าไว้ว่ายาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานการพักผ่อนแก่เจ้าและพระองค์จะประทานแผ่นดินนี้แก่เจ้า ให้ภรรยาของเจ้าเด็กเล็กๆและสัตว์เลี้ยงของเจ้าอยู่ในแผ่นดินที่โมเช ให้เจ้าฟากโน้นของยาเดนแต่เจ้าจงข้ามไปข้างหน้าพี่น้องของเจ้าพร้อมอาวุธนักรบกล้าหาญทั้งหมดของเจ้าและจงช่วยเหลือเขา จนกว่ายาฮูอาจะประทานการพักผ่อนแก่พี่น้องของเจ้าเหมือนที่ประทานแก่เจ้าเพื่อเขาจะได้ครอบครองแผ่นดิน ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานแก่เขาด้วยแล้วเจ้าจึงจะกลับไปยังแผ่นดินที่เจ้าครอบครองและครอบครองสิ่งที่โมเชผู้รับใช้ของยาฮูอา ให้เจ้าฟากโน้นของยาเดนทางทิศตะวันออก และเขาตอบยาฮูชาว่าทุกสิ่งที่ท่านบัญชาเราจะกระทำและทุกแห่งที่ท่านส่งเราไปเราจะไป ตามทุกสิ่งที่เราเชื่อฟังโมเชเราจะเชื่อฟังท่านเช่นกันขอเพียงให้ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านอยู่กับท่านเหมือนที่พระองค์อยู่กับโมเช ผู้ใดที่กบฏต่อคำบัญชาของท่านและไม่เชื่อฟังคำของท่านในทุกสิ่งที่ท่านบัญชาเขาให้ประหารชีวิตเสียขอเพียงให้ท่านเข้มแข็งและกล้าหาญ